สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Fishing LOG นะครับ วันนี้เราก็โดนเรียกตัวมาให้ไปตกปลานะครับ หลังจากขึ้นไปเอาคันเบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 2นะครับ เราก็จะไปตกปลากันที่ ชายหาดบางแสนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปขึ้นรถนะครับ หลังขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ น้องผมเห็นถนนโล่งไม่ได้ครับซัดไป160บวก ความในใจของผมก็คือ ทะเลมันไม่ได้หายไปไหนหรอกน้อง ถึงช้าถึงเร็วมันก็ถึงเหมือนกัน และใช่ครับ ผมเพิ่งตื่น ผมหลับทั้งทางเลย เราก็ถึงหาดบางแสนประมาณตี 3กว่าๆนะครับ สารภาพเลยตอนนั้นคือผมอยากนอนมากๆ อยากกลับไปนอน และนี่ก็เป็นบรรยากาศหมายแรกที่เรามาถึงนะครับ ตรงหาดบางแสน ที่ตกปลา ที่เราเล็งเอาไว้ แต่พวกเราลืมซื้อเหยื่อนะครับ เรามีแต่เหยื่อปลอม เราก็เลยออกไปซื้อเหยื่อกันมา และนี่ก็กำลังกลับเข้าหมายเดิม เหยื่อที่เราได้มาก็จะเป็นกุ้งสดนะครับ เราออกไปซื้อกุ้งสดตอนประมาณตี 3กว่าๆที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แถวๆนั้น แล้วเราก็กลับเข้าหมายเดิมเพื่อมาตกปลาต่อ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการมัดตะขอให้เข้ากับสายเบ็ดนะครับ แต่ว่าผมทำไม่เป็นก็เลยให้น้องมาช่วยมัดให้ แต่คนอื่นเขาทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เขามาถึงปุ๊บเขาก็ โยนเบ็ดลงได้เลยครับ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะโชว์ดิโอ้ ปลาหมึกเหรอ
หลังจากที่ทำเบ็ดเสร็จนะครับ นี่ก็คือพระเอกของเราครับ กุ้งสด เราก็จะเอาพระเอกของเราเนี่ยเกี่ยวกับตะขอนะครับ แล้วก็เอาไป ล่อปลาในวันนี้นะครับ โยนลงไปเลย หลังจากนี้เราก็ทำได้แค่รอนะครับ หวังว่าจะมีปลาสักตัว มาติด กับของเรานะครับ หลังจากเราตกปลาได้สักพักหนึ่งเพื่อนของเราก็ตามมาถึงครับ
เอ้าขาด
ตอนแรกมันดึงนะมันดึงนะใช่ไหม มันดึงพี่ดอนสายที่วิ่งอ่ะตอนแรกอ่ะ
ดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า
โอ้หลอกกันเอง
เอ้าคืออะไร เกี่ยวกันเอง
อ้าวแล้วมันวิ่งได้ไงอ่ะ วัดของพี่เหรอ เองวัดกับพี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
เองได้ดึงไหมเมื่อกี้
ผมดึงแต่มันดึงก่อนที่จะของพี่มาตั้งพักแล้ว
ชิบหายแล้วตะกั่วทำไงเนี่ยตะกั่วหมดแล้ว
เฮ้ยนี่มันเกี่ยวกับสายอยู่หรือเปล่านี่
หลังจากเกิดเหตุการณ์ตะกี้นะครับตะขอเกี่ยวกันเองทำให้เรานั้นเสียตะกั่วที่เอาไว้ถ่วงน้ำหนักของกุ้งสดนะครับ เราเลยได้แก้ปัญหาโดยการเดินไปขอซื้อตะกั่วจากคนที่ตกปลาอยู่แถวๆนั้นนะครับ หลังจากถามหาตะกั่วหลายคนนะครับเราก็เจอพี่คนหนึ่งที่เขามีตะกั่วเหลือ เขาใจดีมากครับ เขาให้ตะกั่วเราฟรีเลย เขาบอกว่าเขาเตรียมมาเยอะ เพราะว่าพี่เขาตีติดโขดหินแถวนี้บ่อยนะครับ เขาก็เลยเตรียมมาหลายอัน เราขอซื้อเขาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาให้ฟรี และนี่ก็เป็นหน้าตาของตะกั่วที่เราตามหานะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ถ่วงกุ้งให้มันจมลงไปใต้น้ำนะครับ แต่เราจะไม่เอามาตีตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเช้าแล้ว เราจะเปลี่ยนหมายกันก่อน เราจะไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปที่หมายถัดไป พอเช้าเราก็มาหาข้าวกินนะครับ ก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะครับ ก็มีไข่พะโล้แกงเขียวหวาน วันนี้เราก็จะทานเป็นไข่พะโล้นะครับ นี่น่ากินทุกเมนูเลย มีน้ำพริกกะปิด้วย หลังจากเราทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็มาถึงหมายต่อไปตอนประมาณ6 โมง อากาศกำลังดีแล้วครับ ไม่ร้อนเกินไป มีลมเย็นๆ ตกปลาได้สบายๆ ชิวๆเลยครับ อากาศแบบนี้ หมายถัดไปก็จะเป็นข้างหน้านะครับ มันจะมีเหมือนทางแยกให้เราได้เดินออกไป แล้วเราก็จะตกปลาอยู่ตรงทางแยกนั่นแหละครับ
เย้ได้ปลาแล้ว ปลาตัวน้อย <laughs> นะทะเลโคตรกว้างใหญ่ครับ แต่ผมตกได้ตัวแค่นี้นี่
หลังจากที่เราท้อกับการตกปลานะครับ เราก็กำลังจะกลับกัน แต่ดูเหมือนว่ารถมอไซค์ของเพื่อนผมนั้นเหมือนโซ่จะหลุดก็เลยลงมาช่วยกันซ่อมนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ปลานะครับ เราก็เลยคิดแผนการที่จะขโมยลิงกลับบ้านครับ โดยที่น้องผมเป็นคนจับ
ไม่กล้า
แต่ว่าผมไม่อยากได้ลิงกลับหรอกครับ ผมเจอลิงทุกวันอยู่แล้ว ตัวข้างๆผมเลยเนี่ย
ใช่เหรอมอน
วันที่2ของการตกปลานะครับ หลังจากที่เราไปทะเลแล้วเราไม่ได้ปลา วันนี้เราเลยมาแก้มือ เราจะไปกันที่สมุทรสาครนะครับ บ่อเลี้ยงเลยนะครับ ไปกันที่บ่อเลี้ยง ถ้าไม่ได้ปลาอีก ผมจะเลิกตกปลาแล้ว แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ นี่คือบ่อเลี้ยงที่เขาไว้ตกปลานะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพอากาศวันนี้ก็คือร้อนมากนะครับ ร้อนแบบว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวเลยครับ และนี่คือเหยื่อปลอมที่เราได้เตรียมไว้นะครับ มันก็คือหนอนแดง ฟิลคล้ายๆไส้เดือนครับ เราจะมาตกปลาในวันนี้ หลังจากที่เราเตรียมเหยื่อปลอมอะไรเสร็จนะครับ เราก็มาทำการจ่ายตังก่อนเพื่อที่เราจะเข้าไปตกปลาได้นะครับ บ่อนี้เขาคิดค่าเข้าเป็นคันเบ็ดนะครับ 1 คันเบ็ดเท่ากับ 100 บาท ซึ่งพวกเรานั้นเตรียมคันเบ็ดมา 5 คัน แปลว่าเราจะเสียค่าเข้า 500 บาท ส่วนปลาเขาจะคิดเป็นกิโลนะครับ กิโลละ100 ถ้าเราได้ปลา 3 กิโล ถ้าเราอยากนำปลาออก เราก็ต้องจ่าย 300 นะครับ สรุปแล้วเหยื่อปลอมเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าปลาพวกนี้มันอยู่ใต้น้ำลึกมาก เราเลยต้องใช้ตะกร้อครับ พวกเราก็ได้ซื้อลำกับมันหมูมานะครับ ลำเราก็เอามาอัดกับตะกร้อนะครับ ส่วนมันหมูเราก็มาเกี่ยวกับตะขอเบ็ดเอาไว้นะครับ หลังจากเราปั้นเหยื่อปลาเสร็จนะครับ เราก็เอาไปโยน แล้วเราก็รอให้ปลากินนะครับ หลังจากเราโยนเหยื่อได้ไม่นานนะครับ ปลาตัวแรกก็ติดเบ็ดแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าปลาที่โดนเบ็ดเราเนี่ย เป็นปลาชนิดไหน
วิสวาย สลิปเปอร์
ใช่ครับ ปลาชนิดนี้ก็คือปลาสวาย ขนาดตัวนิดเดียวมันยังแรงเยอะขนาดนี้ ถ้าผมเจอตัว 3-4 กิโลนี่ผมไม่โดนมันลากตกน้ำไปเลยเหรอครับเนี่ย และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าปลาสวายนะครับ เราจะเอาใส่กระชังนี้ไว้เพื่อที่เราจะคัด1ตัวที่จะออกไปจากบ่อนี้ ซึ่งเรามีเป้าหมายก็คือปลากระพงนะครับ หลังจากที่ผมไปห้องน้ำมาแป๊บหนึ่งน้องผมก็ตกได้ปลาชนิดใหม่นะครับ
ปลาปิรันย่า
มันไม่ใช่ปลาปิรันย่านะครับ มันคือปลาจระเม็ด
5 โลอ่ะ
ดมทำไมหนอน
มันกัดเจ็บไหมตัวเนี้ย
พี่ลองมือแหย่ดู
นี่อะไรเนี่ย ฟันคนเลยอ่ะ
และเพื่อนผมก็ได้ใช้ท่าปราบเซียนนะครับ จับปลาสองมือ หลังจากที่เราโยนเหยื่อลงไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการดูมวยรอปลามากินเหยื่อนะครับ
อย่างนี้เล็กโดนนะเนี่ยถ้ายื่นอย่างเงี้ย
ครั้งนี้ผมมาถ่ายทันนะครับ มาดูกันว่าน้องผมจะตกได้ปลาชนิดไหน
ใช่เหรอ
แล้วก็ได้ปลาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย และปลาที่น้องผมตกได้ก็คือปลานิลนะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์สวยเลยครับ ไซส์นี้ ทอดกินกรอบๆ ไซส์นี้อาจจะเป็นเต็งหนึ่งที่เราจะนำออกจากบ่อนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ตัวใหญ่ที่สุดของวันนี้ที่ตกได้แล้วครับ หลังจากที่เราตกกันนานสองนานนะครับ จนฟ้ามืด เราก็ได้ปลาตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ ซึ่งคนที่ตกได้ก็คือผมเองนี่แหละครับ ตัวแรกมาตอนเช้า ตัวสุดท้าย มาตอนกลางคืน
พี่จ๊อบหาลูกเปล่า
ผมนี่ท้อเลยครับ ถือเบ็ดมา 5-6 ชั่วโมง กว่าจะติดอีกตัวหนึ่ง ล่อยันมืด
พี่จ๊อบจะหาลูกไหม
ตอนแรกที่เย่อกับปลาอยู่ใต้น้ำนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันคือปลากระพงนะครับ แต่พอปลาขึ้นน้ำมา มันคือปลาสวายครับ อีกแล้ว ได้ปลาชนิดนี้อีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ไซส์ใหญ่อยู่ เย่อมันดีครับ ไซส์นี้ผมชอบ หลังจากที่เราตกปลาชนิดนี้ได้2รอบนะครับ เราก็จะปล่อยมันเลย2รอบ เพราะว่าเนื้อมันไม่อร่อยครับ ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ปลากระพงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันหน้ากระพงเจอผมแน่ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Fishing Log หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากครับ ขอบคุณครับ